เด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  Demon DemonXPlus เมียวเมียวเมียวขอสวัสดีกับรายการ Demon X Plus Cat Game กับเลยผม ZoomPOWER กับพี่ป๋องกมลพัฒน์ทุยไม่ใช่พี่ป๋องไม่เกี่ยวนะครับก็กับรายการคนอวดหมีไม่ใช่หนักใหญ่เลยก็ผมก็ ZoomPOWER ก็กลับมาแล้วนะครับก็หายหน้าหายตาไม่นานวันนี้เราจะมาเล่นเกม Afraid of the Dark นะครับก็เกี่ยวกับอะไรอะเมียไอ้เฮ้ยปูปูปีปีปะอยากเล่นกันหรือเปล่าก็คงไม่มีใครอยากเล่นเป็นเกมแบบแนว horror อีกเกมอีกแล้วอี ZoomPOWER เล่นแต่เกมผีอ่ะเมียวกลัวนะนอนไม่หลับฝันร้ายฝันว่าเห็นพี่ cast เกมมันหน้าเหมือนผีโอ้โหจริงปะเนี่ยอันนี้ก็แถไปทั่ว <laughs> เข้าไปเล่นเลยดีกว่านะครับเมียวอืมแนวเกมจะเป็นยังไงนะเมียวอืมดูท่าจะนะอืมอืมแล้วไม่มีไฟฉายเหรอมีแต่ที่เปิดสัญญาณคันขโมยรถ <laughs> เหมือนนะใช่ปะอ๋อไฟฉายโอ้ไฟฉายนี่นี่ไฟฉายไฮเทคหรือไม่มีตังค์จะซื้อไฟฉาย <laughs> โอเคก็โอเคไฟฉายก็ภาพก็โอเคอยู่นะการลงการเล่นก็เหมือนกับเกมทั่วไปนะแนวเกม horror กระโดดไม่ได้นะหมอบได้โอเคอยู่โอ้โหมืดอะคือมืดอะก็สยองอยู่เหมือนกันนะดูจากห้องแล้วมันเหมือนแบบเราอยู่ใต้ดินยังไงอย่างนั้นนะอืมอันนี้อะไรอะกล่องอ๋อหยิบได้เหมือนแอนตาเซียนะโอ้หยิบได้หมดเลยเกะกระเมี้ยวโอเคนะฮะโอ้มัวจะเล่นมากเดี๋ยวคนดูจะเบื่อนะเมี้ยวโอเคอ้าวอ้าว <laughs> ตกใจเห็นมันมืดค่อยๆมืดไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยชี้ชะหืมให้เรากดอะไรอะทางมันโล่งไปปะเหมือนมันต้องวิ่งหนีอะไรอะเฮ้ยวิ่งวิ่งได้ด้วยอะเมี้ยวโอเคก็โอเคอยู่นะเมี้ยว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 ก็ช่วงนี้หายหน้าหายตากันเป็นนานนะก็อาจจะลืม channel ผมไปแล้วอืมอย่าเพิ่งลืมนะเขายังรักตัวเองนะเมี้ยวจุ๊บจุ๊บทั้งตัวนี่มีไฟฉาย <laughs> ไฟฉายตัวติดเล็กนิดเดียวเองอะที่บ้านไม่มีตังค์ซื้อไฟฉายทางมันไกลไปปะเหนื่อยเนี่ย <laughs> กดเล่นแล้วตอนนี้ ไม่มีอะไรทำ เฮ้ย อีกไกลแค่ไหนจนกว่าถึง ฮะ อีกไกลแค่ไหน จนกว่ามันจะใกล้ บอกที แมวไม่แมว ไกลไปแล้ว มันไกลไปแล้ว <laughs> ผีเผลอไม่เจอสักตัว เฮ้ย มันไปถึงไหนเนี่ย เออ ใช้ไม่ได้อย่างงี้ดิ โอ้โห วิ่งตั้งนาน <laughs> เมียว โอ้โห เฮ้ย ขอไปวิ่งเหมือนเดิมดีกว่าไหมอะเมียว มัน มันน่ากลัว อือหือ แบบมืดอะ นี่ถ้าไม่เปิดไฟฉายคนดูไม่เห็นนะเนี่ย อุ้ย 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 ตกใจ แม่ง อู้ ออมเดอยามาเย เก็บได้ไหมอะ อุ้ย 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 อย่าปิดไฟฉาย ปิดนี่คือแบบ ขวัญกระเจิงอะ เมียว อุ้ย อุ้ย เผลอปิดทุกทีเลยอะ กดเมาส์ค้างไว้ก็เหนื่อยนะ โอเคปะ อู้ โอ้ย หลัง หลังกู อู้ย ปิดประตูไม่บอกกูเลย อือหือกำลังจะ <laughs> กำลังจะแบบสะดุ้งเลือดนะ สะดุ้งมากกว่าไอ้ตรงประตูปิดใส่หลังเนี่ย โอ้ย เจ็บหลังเลย โอ้ย ปวดขี้เลย โอ้ย โอ้ย ขี้ ขี้ก่อน อู้ อู้ แบ่ง แบ่ง แบ่งขี้ แบ่งขี้ อื้อ กดชักโครกไม่ได้ไฟฉาย ถือไฟฉายอยู่ ส่องมีอะไร อือหือ นี่ไง ไอ้ส้วมไม่มีจรรยาบรรณ เอ้า ไฟฉายหาย ไฟฉายหาย โอ้ ตกใจ ไฟฉายหายนี่หายนะนะ โอเค ขยับกล่องไงอะ ฮะ ขยับกล่องไงอะ ฮะ ขยับกล่องไงอะ อ๋อ หยิบได้ด้วย ตกใจนึกว่าหยิบไม่ได้ กล่องเล็กกล่องใหญ่อะไรเยอะแยะวะเนี่ย ไม่มี ไม่มีปืนให้เลยเหรอ มีแต่ มีแต่กล่องอะไร โอเค เราจะค้างเข้าไปนะ ไฟฉาย ไฟฉายใช้ไม่ได้อะ เอาแล้วไง มึง หลงในช่องแอร์นี่ ตายทั้งเป็นนะเนี่ย ชิบหายแล้ว จะไม่ตายเพราะไอ้ปีศาจเลย จะตายเพราะผีช่องแอร์เนี่ย แล้วก็เลี้ยวไปเลี้ยวขวานะ เมี้ยว เอาแล้วไง เฮ้ย อ๋อ อ๋อ ทางนี้ ทางนี้ <laughs> เฮ้ยกวง ข้างหูไม่รู้ไปอะไร เอาสาลีมาปั่งก็ไม่หาย ข้างจริง ข้างอยู่ข้างใน ข้างหูทีไรโอ้คงลุกทุกที เอาทางตังหัวกู เอา เอา เอาทางตัง ทางตัง ทางตังแล้วไปทางไหน ไม่ชอบเลย มาตะมามามาหลง สุดท้ายเราก็ต้องมาเฉินหลง เฮ้ย เมื่อกี้มันมีทางแยก เมื่อกี้เราเลี้ยวเลี้ยวไหนวะ งงอ่ะ อย่าเพิ่งเบื่อนะท่านผู้ชม เดี๋ยว ขอเวลาหาทางออกก่อน มีผีช่องแอร์ไหมเนี่ย จะถามทางออกแม่งหน่อยเนี่ย แม่งเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย วิ ทางออก อู้ อืม เจอประแจแล้ว โอเค อืม อุ้ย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเผลอปิดไฟเผลอปิดไฟไม่เอาไม่เอาตัวอะไรมามีตัวอะไรไม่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 เอาไม่เอาไม่ไม่เอาไม่พูดไม่เอาไม่เอาไม่บอกไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่อยากเจอ โอ้ยเมียว เออ โอ้ย ขนคอนี่ตั้งเลย โอ้ย ว้าย อุ้ยอุ้ยโอ้โหพระเจ้า ท่อแตก โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้กูยังไม่อุ้ยยังไม่หายขนลุกเลย แม่งต่อเนื่องเลยโอ้ย โอ้ยจะแบบจะอ้วกแตกแล้วตอนเนี้ย ของที่กินเข้าไปแม่งตกใจเกิน โอ้โห พอเหอะ ไม่รู้จักซ่อมท่อกันบ้างหรือไง โอ้ยแม่จ๋าพ่อจ๋าโอ้ย มึงจะให้กูช็อกตายหรือไงเนี่ย กูก็มีหัวจิตหัวใจกูก็เป็นคนคนนะ ทางออกอยู่ไหนเนี่ย อุ้ยหาทางออกไม่เจอ อุ้ยอือ กูจะไม่ตายเพราะโดนอะไรจนกูจะตายเพราะไอเนี่ย โหแต่กูเหลือเกิน เมียว เปิดไฟด่วนเปิดไฟด่วน โอ้แล้วแล้วเราก็หนีมาได้ อุ้ยอุ้ยตัวอะไรกูไม่อยากรู้กูไม่อยากเอากูไม่อยากมอง ไม่ต้องมาให้กูดู โอ้ย ไม่เอาไม่เห็นไม่อยากเห็น อุ้ย ทีนี้ถ้ากูไปกูจะเจอมันใช่ไหม อุ้ย โอ้ยขนลุก ได้กุญแจแล้วดวนดวนดวนเมเดเมเดทางไหนทางไหน โอ้ยแบบตอนนี้ขนลุกอุ้ยอุ้ยแม่งไม่จบแม่งไม่จบไง จะช็อกตายอยู่แล้วเนี่ย อุ้ย แม่งอือหือ โอ้ย จะบ้าตายเมี้ยว โอ้ย เป็นเกมที่แบบว่า ห้องไหนดีอะ อืม เอาเป็นห้องแรกเลยแล้วกัน โอ้ยเจอมันด้วยเออไอ้ไอ้ตายตายอย่าตีตาย เจอแม่งตัวเป็นๆเลย เจอแค่รูปกูก็ดีใจก็พอก็ได้แล้วไม่น่าร้องขอให้แม่งไม่ใจเลย ตายจนได้ กับผม ZoomPOWER กับรายการ DeMonXpLus CastGame ก็ต้องขอลาไปก่อน โดนตบหน้าฉีกเลยเมี้ยวโอเคแล้วขอลาไปก่อนนะเมี้ยวบ๊ายบาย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 .